สิริมงคลในชีวิตเรา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุ ด้วยพลังอำนาจอานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ตลอดเทพไทยเทวาภูมิเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา อินพรหมยมยักษ์นาคครุฑนาคาลับแลบังบด ตลอดคุณบิดามารดา ครูอาจารย์ ขอบุญบารมีณบัดนี้ ขอคุณทั้งหลายทั้งปวงจงลงมาดลบันดาลให้พวกเราท่านทั้งหลาย จงประสบพบแต่ความสุข ความสดชื่นสมหวัง ความสวัสดีมีชัย และจงปลอดภัยในชีวิตทุกๆเมื่อ นับจากนี้ จงโชคดีสถาพรไพบูลย์ด้วยลาภยศบุญญาบารมีสรรเสริญ มีอายุวันนะ สุขภละ ปฏิภาณธนาสารทรัพย์สินสมบัติ เพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองจงบังเกิดและปรากฏอย่าได้ขาด ตลอดไปทุกเมื่อและ ตลอดกาลจงทุกลูกทุกนาม เถิด